รีวิว ซี สี่ร้อย สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ราคา สี่แสน กว่า ได้อะไรมาให้ลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน มาเริ่มอย่างแรกเลยก็คือ หน้าตาไฟหน้าเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือชิวหน้าปรับได้แล้ว แต่ยังไม่ไฟฟ้านะ ปรับมือ รูปทรงชิวตอนแรกมันจะให้มาค่อนข้างป้านสูงเลย แต่ตอนนี้ให้มาแคบลง ลมเข้าได้มากขึ้น ขี่ในเมืองไม่ร้อนแล้ว มาแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับของ ซี สี่ร้อย ตัวนี้ จอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มีตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู Connected Hub ที่เราสามารถที่จะเปิดเป็น map ได้แล้ว ไม่ได้มีแค่ตัวของตัว Indicator นำทางแล้ว ก็จะเป็น map ให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอยาวเนี่ย เราสามารถที่จะเปิด multifunction ต่างๆ ในขณะที่เราดูความเร็วดูรอบเครื่องได้ ก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้น จริงๆ จอเนี่ยมีอยู่ในรถรุ่นใหญ่ๆ เลยนะ เช่นพวก อาร์ สิบแปด บี แล้วก็พวก อาร์ ที หรือ เค หนึ่งหก เนี่ย คันละล้านอัพเนี่ย แต่ว่าเราใส่มาใน ซี สี่ร้อย ด้วย มา แล้วก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนเยอะๆเลยคือเกี่ยวกับการจูนเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนท่อที่มันเป็นลักษณะของการรองรับ Euro ไฟว์ นะครับ อ่า แล้วทำไมต้องเปลี่ยนท่อใหญ่ขึ้น เพราะเราจูนเครื่องยนต์ให้แรงขึ้นครับ พอเครื่องยนต์แรงขึ้น ชุดข้างแรงขึ้น การคายไอเสียมากขึ้น มันก็ต้องทำท่อรองรับมา ในตัวส่วนตัวผม ผมชอบคันนี้ฮะ สีขาว Diamond White สีขาวเนี่ยจะราคาแพงกว่าสีดำ สีดำเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาเลยก็คือตัวของสติกเกอร์และสีที่มันดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ล้อเป็นสีทอง ปั๊มเบรกเนี่ยก็เป็นสีทอง ตัดกับตัวสีขาวที่ออกตุ่นๆเทาๆหน่อยนึง ผมมองว่าสวยนะครับ detailing เล็กน้อยนะครับ สติกเกอร์ด้านในตัวเบาะที่เป็นเย็บเป็นสีทองเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวสีดำธรรมดาก็จะเป็นสีขาว ผมมองว่าสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถที่เพิ่มขึ้นมาไฟนะ ดูไฟเห็นไหมเอ่ย อ่า เป็นไง สวยไหม จะมีอยู่ในสีขาวนะครับ ส่วนสีดำใครอยากได้ก็ซื้อเพิ่มได้ ไม่น่ามีปัญหา มา เดี๋ยวเรามาลองคล่อมรถดูกัน ฟาบ ขออภัยในรองเท้าที่ไม่เรียบร้อย <laughs> เมื่อเช้าฝนตกหนักมากช่วงนี้กรุงเทพ อ่ะ มา ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ขาจะสั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็นั่งรู้สึกว่าก็ไม่ได้ยากมาก เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยปรับลงมา สิบ มิลลิเมตรนะครับ ทำให้การขับขี่เอาขาขึ้นเอาขาลงในระหว่างที่ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ เราจะติดในเมืองก็สไลด์ก้นมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็นั่งได้ค่อนข้างสบาย แล้วก็ขาก็เหยียบได้เต็มขา ถ้าใครสนใจนะครับ สอง คันนี้เรามีให้ test ที่ Barcelona Motor หรือว่าโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หก สาม สอง สอง สี่ สี่ นายพร้อมยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับ